เรามีคนไข้ที่มาจากเกาะต่างๆนะครับ ซึ่งเกาะเหล่านี้อาจจะไม่ได้เป็นเกาะท่องเที่ยวที่มีคนนิยมไปเที่ยวนักนะครับ ครั้งนี้นะครับเราได้ค้นพบแล้วก็คนไข้เหล่านี้ก็มีความเสื่อมของข้อในระยะสุดท้ายเยอะมากเลยนะครับ คนไข้เหล่านี้นะครับข้อเข่าเสื่อมในระยะสุดท้าย คนไข้ทุกคนอยู่ระดับ 4 ที่กระดูกบนชนกระดูกล่าง มีความโก่งผิดรูปมากเลยนะครับ ขีดจำกัดเหล่านี้อาจจะมาจากเรื่องของความเชื่อความกลัว ก็กลัวว่าผ่าแล้วจะเดินไม่ได้ดี ความเสื่อมเนี่ยเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ความซับซ้อนในการที่เราจะแก้ปัญหาก็มากขึ้นเรื่อยๆ จะทำอย่างไรให้เขาก้าวข้ามความเชื่อได้ มีอย่างเดียวนะครับ คือความเชื่อมั่นและศรัทธา ความยากของเคสนี้ 8 ถึง 9 ได้นะครับ เราต้องเตรียมพร้อมปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างผ่าตัดจัดสมดุลของกระดูกให้ตั้งมุมให้เต็มที่ได้อย่างไร กระดูกที่หายไปเราจะทดแทนด้วยอะไร และทำไงให้มีการงอเหยียดได้คล้ายดั่งธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ง่าย แต่เนื่องจากพวกเรามีประสบการณ์ผ่าตัดในเคสแบบนี้มาหลายสิบปีนะครับ ก็ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะช่วยเหลือเขาให้กลับมาดูแลตนเองด้วยขาทั้งสองข้างได้ Happy Walk Operation การผ่าตัดทำให้คนกลับมาเดินด้วยความสุขนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 23 จังหวัดระนอง ชื่นใจนะครับที่เราเห็นถึงโรงพยาบาล มีหน่วยหน้าหน่วยนำที่จะออกไปสำรวจออกไปช่วยไปค้นพบคนไข้ที่ทุกข์ทรมานแต่ขีดจำกัดทำให้เขาไม่เข้าหาไม่เลือกรับการรักษา หากจะเลือกรับก็มีอุปสรรคในการที่จะเข้ามาในรับการรักษา ก้าวแรกของพวกเขาจะสร้างก้าวต่อๆไปให้กับผู้ป่วยทั้งเกาะครับ